ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 2567 10 คู่ แบ่งเป็น UCL 9 คู่ และอีกหนึ่งคู่แจกแชมเปี้ยนชิพ คู่แรกบาเยิร์นเปิดบ้านเจอเปแอสเชถ้าดูจากผลงานของบาเยิร์นมิวนิกเล่นในบ้านแทบจะไม่กลัวใครเลย แต่ก็จะประมาทเปแอสเชไม่ได้ เพราะว่าด้วยคุณภาพนักเตะค่อนข้างสูสี แต่ณเวลานี้บาเยิร์นเล่นในบ้านน่ากลัวกว่าช็อตเด็ดให้บาเยิร์นเฉือน 3-2 คู่ต่อมาบาติสลาวาเปิดบ้านเจอเอซีมิลานขุมกำลังนักเตะของเอซีมิลานดูดีกว่า อีกทั้งสโลวานบาติสลาวาผลงาน 4 เกมไม่ชนะใครเลยใน UCL ช็อตเด็ดให้ AC มิลานบุกชนะ 4-0 คู่ต่อมาสปาร์ตาปรากเปิดบ้านเจอแอตมาดริดเจ้าถิ่นฟอร์มไม่ดีเลย 10 เกมทุกรายการชนะได้แค่ 2 เกมเสมอ 3 และแพ้ไปถึง 5 ส่วนแอตมาดริดโมเมนตัมทีมชนะมา 5 เกมรวดทุกรายการช็อตเด็ดให้แอตมาดริดบุกชนะ 2-0 คู่ต่อมาสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านเจออาร์เซนอลเกมล่าสุดใน UCL ลิสบอนเพิ่งเปิดบ้านถล่มแมนซิมา 4-1 ส่วนอาร์เซนอลตัวหลักค่อนข้างจะกลับมาครบแล้ว แต่ด้วยความที่ลิสบอนกำลังท็อปฟอร์มเชื่อว่าคู่นี้อาจแบ่งแต้มด้วยสกอร์ 1-1 คู่ต่อมาแมนซิตี้เปิดบ้านเจอเฟเยนูร์ดหลังจากที่พ่ายแพ้มาติดกัน 5 เกมทุกรายการ วันนี้ซิตี้อยู่นิ่งไม่ได้แล้ว และเชื่อว่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาช็อตเด็ดให้ซิตี้เปิดบ้านชนะเฟเยนูร์ดไม่ 3-0 ก็ 4-1 คู่ต่อมาอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจออาร์เบไลซิกมิลานยังไม่แพ้ใครใน UCL และผลงานภาพรวม 10 เกม ชนะไปถึง 8 เสมอ 2 ซึ่งต่างจากไลซิกขุมกำลังตอนนี้เป็นรองสุดๆ ตัวหลักบาดเจ็บเพียบแถม 4 นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยช็อตเด็ดให้อินเตอร์เปิดบ้านชนะ 2-0 หรือ 2-1 คู่ต่อมาบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับแบรสถึงแม้ว่าอันดับในตาราง UCL บาร์เซโลนาจะอยู่ต่ำกว่าแบรสแต่วันนี้บาร์ซ่ามีโอกาสเล่นในบ้าน แนวรุกยังคงทำผลงานได้ดีช็อตเด็ดให้บาร์ซ่าเปิดบ้านชนะ 4-1 คู่ต่อมาเลเวอร์คูเซนเปิดบ้านเจอเรดบูลซาบวกผลงานของเลเวอร์ยังคงเป็นทีมที่แพ้ยากโดยเฉพาะการเล่นในบ้าน พวกเขามักจะเก็บชัยได้มากกว่าแพ้หรือเสมอ แล้วยิ่งมาเจอกับซาบวกนะตอนนี้ที่ฟอร์มกำลังย่ำแย่ ความมั่นใจขาดหาย เกมรับหลุดรั่วช็อตเด็ดให้เลเวอร์ชนะ 3-1 คู่ต่อมายังบอยเปิดบ้านเจอแอตแลนตาผลงานของแอตแลนตาฟอร์มดีแบบสุดๆ 10 นัดหลังไม่แพ้เลยชนะไป 9 เสมอ 1 ยังมองว่าแอตแลนตาเหนือกว่าช็อตเด็ดให้อตาลันตาบุกชนะ 2-0 คู่สุดท้ายแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเชฟยูเปิดบ้านเจอออกฟอร์ด ผลงานของเชฟยูการันตีได้เลยว่าในบ้านไม่น่าแพ้ เพราะสถิติ 7 นัดหลังสุดชนะรวดทุกเกม แถมยังเก็บคลีนชีทได้ถึง 6 เกมช็อตเด็ดให้เชฟยูเปิดบ้านชนะ 2-0 จัดไป